เขาว่าจั่งใดฮู้บ่ ย่างมาฮอดเฮา ยายหน่อย ยายหน่อย มื้อนี้บ่กินขนมเส้นดอกเด้อ ข้อยกินเจ ว่าซั่น โอ้ย คนเจ๊กคนจีนเขาละบ่กินเจ มีแต่ลาวภาคอีสานตาแตกกินเจ กูละเงิดหลาย โพดโพคัก ประเพณีคนจีนเขากินเจ บ่แม่นคนอีสานบ้านเฮากินเจ เออ บ่หาแต่กินเจก็ได้ดอก ดีบ่ซั่วอยู่ที่โตทำตั๊ว นี่ยากหยังกับกินเจ กูละขายขนมเส้นบ่ได้ กูเลยสูน <laughs> กูขายขนมเส้นบ่ได้ กูเลยสูน กูถามผู้ใดก็ว่ามื้อนี้กินขนมเส้นบ่ ตีนไก่ใหญ่ๆ กูว่าจั่งซี้ กูว่าจั่งซี้แม่ฝ่าย จั่งใดมาบอกกูว่าบ่กินดอกมื้อนี้ ตุ๊ข่อยกินเจ เจ้าบ่รู้ติ ว่าซั่น โพดคักเนาะ โอ้ย มีแต่ลาวตาแตกบ้านกูละกินเจ คนไทยเขาบ่กินเจเด้อ กูละเงิด มึงฮู้บ่ว่ากูขายขนมเส้นยากบ่นี่